คลิปนี้นะฮะจะพาทุกท่านนะครับมาเทียบรุ่นเทียบสีแล้วก็เทียบราคานะครับระหว่าง Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กสีขาวแดงนะครับกับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กสีขาวแดงนะครับว่าตอนนี้ ราคาเงินสดทั้งสองรุ่นอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆชอบคันไหนนะครับระหว่างสองรุ่นนี้นะฮะตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันเลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้นะครับก็มีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆนะฮะคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากให้ผม เทียบสีนะครับแล้วก็เทียบรุ่นนะฮะระหว่าง Wave หนึ่งร้อยสิบนะฮะตัวล้อแม็ก สีขาวแดงนะฮะปี สองพัน ยี่สิบสามนะฮะกับ Wave หนึ่งสองห้านะฮะตัวล้อแม็ก ปี สองพันยี่สิบสามนะฮะ เพราะว่าสองรุ่นนี้ ราคาต่างกันอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งนะครับ พอดีมีพี่นะฮะแกจะออกรถไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับกำลังตัดสินใจที่จะซื้อนะครับก็เลยให้ผมเทียบสีแล้วก็เทียบราคานะครับว่าตอนนี้ราคา เงินสดรวมจดทะเบียนนะของ Wave หนึ่งร้อยสิบตัว ล้อแม็กสีขาวแดงนะครับกับ Wave หนึ่งสองห้า ล้อแม็กสีขาวแดงนะว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับราคาของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับสำหรับเงินสดนะครับ Wave หนึ่งสองห้าตัวท็อปนะฮะตัวนี้ ตอนนี้ทางร้านจ่าย รับรถนะฮะรวมจดทะเบียนอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสอง บาทนะครับสำหรับตัว Wave หนึ่งสองห้านะสีขาวเบาะแดงตัวนี้นะครับ เนี่ยสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับส่วนสีขาวเบาะแดงนะครับของหนึ่งร้อยสิบ ตัวนี้ราคาเงินสดนะครับรวมจดทะเบียนอยู่ที่ สี่หมื่น แปดพันยี่สิบ บาทนะครับ นี่ฮะ ตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสอง บาทนะครับส่วนตัวหนึ่งร้อยสิบนี่ สี่หมื่นแปดพัน ยี่สิบ บาทนี่เพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้างหน้านะของ Wave หนึ่งสองห้านะครับ ไฟหน้านี้เป็นแบบ Full แอล อี ดี เหมือนกันนะครับแต่ว่าไฟเลี้ยวกับไฟหรี่ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจะอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนหนึ่งร้อยสิบ ไฟหน้าก็แบบ Full แอล อี ดี เหมือนกันนะครับแต่ว่าไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์นะ แล้วก็จะมีน็อตสามตัวนะครับไว้ใส่ตะกร้านะครับส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะ ก็จะมีน็อตสองตัวนะครับ เวลาใส่ตะกร้าก็ต้องซื้อตะกร้าแล้วก็ขายึดนะครับชุดตะกร้าของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับส่วนหนึ่งร้อยสิบ สองร้อยสิบหกบาทนะครับนี่ฮะ ข้างหน้านี่ออกแหลมๆเหมือนกันนะครับแตกต่างกันแค่ตัวไฟนะครับเนื้อสีนะครับสีขาวเหมือนกันเลยนะครับผมนะฮะ ก็จะเป็นขาวเงานะฮะส่วน ล้อแม็กหน้าเหมือนกันเลยนะครับแบบ ลายห้าก้านนะครับสีดำด้านยางนอกใช้เหมือนกันนะครับเป็นของวีระเบอร์ขนาดยางเท่ากันเลยนะครับ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับแต่ว่า ของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะไม่มีสายไมค์นะครับเพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะเป็นระบบไมค์แบบดิจิตอลนะฮะส่วน หนึ่งร้อยสิบ นี่จะเป็นกระปุกไมค์นะครับ แต่ว่าล้อแม็กลายเหมือนกันเลยนะครับจานดิสปั๊มดิสใส่ตัวเดียวกันแตกต่างกันแค่ สีกระบอกโช้คนะฮะหนึ่งร้อยสิบ นี่จะเป็นสีดำส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะเป็นสีเทานะฮะ เนื้อสีของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็จะเป็นสีขาวนะครับ นี่ฮะ วันนี้ก็เอาสีขาวแดงมาเทียบกันดูนะครับเผื่อมีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆที่กำลังจะออกรถนะฮะระหว่าง หนึ่งร้อยสิบ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะฮะ ตัดสินใจที่จะซื้อแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ก็เลยลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ ราคาก็ต่างกันประมาณเกือบหมื่นหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจะแพงกว่านะตัวนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสอง บาทนะส่วน หนึ่งร้อยสิบ นี่ สี่หมื่นแปดพันยี่สิบ บาทนะครับ เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนื้อสีก็จะเป็นสีขาวนะก็จะเป็นโลโก้แล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะฮะ ส่วนระบบล้อหลังนี่เหมือนกันเลยนะครับใส่ตัวเดียวกันเลยนะครับผมนะขนาดยางนี่ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ ส่วนบังโซ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะเป็นสีบรอนซ์นะครับส่วน หนึ่งร้อยสิบ จะเป็นสีดำด้านนะครับนี่ บังโซ่นี่หนึ่งร้อยสิบ สีดำด้านนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่จะออกสีบรอนซ์นะโช้คเหมือนกันนะครับผมนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่รถผลิตวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับรถเพิ่งมานะครับวันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ ส่วนระบบเบรกหลังนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็จะเป็นดัมเบรกนะฮะหนึ่งร้อยสิบก็ดัมเบรกเหมือนกันนะครับนี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เนื้อสีตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะครับเปิดเบาะตรงนี้นะครับก็สตาร์ทมือนะฮะระบบไมค์นี้เป็นแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้นะครับ ส่วนหนึ่งร้อยสิบนะฮะก็จะเป็นลายสติกเกอร์เยอะนะครับนี่สติกเกอร์สติกเกอร์ แล้วก็สติกเกอร์นะครับผมนะ แล้วก็ระบบไมค์ของหนึ่งร้อยสิบก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับ ก็จะเป็นเกจ์น้ำมันระยะทางตำแหน่งบอกเกียร์นะสตาร์ทมือเหมือนกันนะครับแต่ว่าหนึ่งร้อยสิบนี่ ล็อกคอฮะกับสตาร์ทเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเปิดเบาะจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเปิดเบาะจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถังน้ำมันนะฮะถังน้ำมันนี่ หนึ่งร้อยสิบนี่จุน้ำมันได้ห้าลิตรนะส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่จุน้ำมันได้ ห้าจุดสี่ ลิตรนะฮะแล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันของหนึ่งร้อยสิบอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับแต่ว่ายูบอกของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจะใหญ่กว่านะครับ เนี่ย อันนี้เนื้อสีนะคล้ายๆกันนะครับแตกต่างกันแค่ ตัวนี้ฮะหนึ่งร้อยสิบก็จะเป็นสติกเกอร์ส่วนเบาะก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับนี่ แต่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เบาะสีแดงก็จะมีสีดำด้วยนะครับนี่ สีแดงแล้วก็ตัดสีดำ แล้วก็ยูบอกนะฮะนี่ร้อยยี่สิบห้าจะใหญ่กว่านะครับ ถังก็ใหญ่กว่านะครับ จุน้ำมันได้ ห้าจุดสี่ ลิตรนะฮะ ยูบอกก็ใหญ่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับ แต่ว่าอัตราประหยัดน้ำมัน ร้อยยี่สิบห้า เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ส่วน ร้อยสิบ นี่ เจ็ดสิบหก นะครับ แล้วก็ราคาก็นี่เลยครับ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย นี่คือราคา ตัวรถนะครับ ก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนพรบนะครับ ร้อยยี่สิบห้า ของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสอง บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ ส่วน ร้อยสิบ อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน ยี่สิบ บาทนะครับ ก็ราคาต่างกันอยู่ประมาณเกือบหมื่นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆชอบคันไหนนะครับ ระหว่าง ร้อยสิบ กับ ร้อยยี่สิบห้า นะครับ วันนี้มาเทียบราคาให้นะครับ แล้วก็เทียบสีให้นะครับ ฝั่งนี้ ร้อยยี่สิบห้า นะ ฝั่งนี้ ร้อยสิบ นะ เพื่อนๆชอบคันไหนนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่า ร้อยยี่สิบห้า กับ ร้อยสิบ นี่คันไหนน่าขี่กว่ากันนะครับ แต่ว่า ร้อยยี่สิบห้า ก็จะแพงกว่าอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่ง นะครับ ก็ราคาแพงกว่าก็อาจจะดีกว่านะครับ ถ้าออก ร้อยสิบ ก็จะเหลือเงินอยู่ หมื่นหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าออก ร้อยยี่สิบห้า นะฮะ ก็จ่าย ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสอง บาทนะฮะ ก็จะแพงกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบทรงไหนชอบเครื่องตัวไหนนะครับ เพราะว่าเครื่องนี่คล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้เครื่อง ร้อยสิบ ซีซี นะครับ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะฮะ ส่วน ร้อยยี่สิบห้า นี้ลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบ มิล ช่วงชักเท่ากันเลยนะครับ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะฮะ สองรุ่นนี้นะฮะ Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปีหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการตามคลิปของเราต่อๆไปนะครับ หรือว่า เพื่อนๆพี่ๆนะฮะอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ